ริดสีดวงภายใน 7 วัน ริดสีดวงภายนอก 7 วัน ริดสีดวงแบบผสม 7 วัน ถ่ายมีเลือดออก 7 วัน ทวารหนักคัน 7 วัน ทวารหนักเปียกชื้น 7 วัน
ถ้าใช้หมด 1 กล่องแล้วยังไม่ดีขึ้น แบรนด์ขอลาออกจากวงการแพทย์เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นริดสีดวงภายในริดสีดวงภายนอก หรือริดสีดวงแบบผสม มีอาการคันปวดใช้ 7 วันก็เห็นผล แบรนด์พัฒนาสูตรแก้ริดสีดวงนี้มามากกว่า 10 ปี แบรนด์รับประกันเลยว่าใช้ครบ 1 สัปดาห์แล้วไม่เห็นผล ยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวน นี่ไม่ใช่สินค้าธรรมดา แต่เป็นอาวุธลับยุติริดสีดวงก่อนนอน
ผลิตภัณฑ์นี้ออกแบบมาสำหรับคนที่มีปัญหาริดสีดวงมานานหลายปี ไม่ว่าจะริดสีดวงของคุณรุนแรงแค่ไหน ใช้แค่ครั้งเดียวก็จะรู้สึกได้ถึงผลลัพธ์ทันที ราคาเพียงอาหารหนึ่งมื้อเท่านั้น เราจะใช้วิดีโอนี้เป็นหลักฐานว่าตัวนี้ช่วยบรรเทาริดสีดวงภายในภายนอก หรือแบบผสมได้จริงทำให้คุณกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างสบาย ไม่ต้องกังวลเวลานั่งขับถ่าย ถ้าไม่เชื่อตอนนี้มีโปรส่งฟรีถึงบ้าน และลด 50% ด้วยนะครับ ถ้าคุณมักเจ็บเวลาถ่ายทวารแดง บวม คัน ถ่ายเป็นเลือด หรือริดสีดวงยื่นออกมา หรือมีแผลรอบทวารที่เป็นซ้ำบ่อยๆ ลองใช้ KR เจลทาริดสีดวงตัวนี้ดูสักครั้ง ทาแค่วันละครั้ง ทาตอนเช้า 10 วินาที รู้สึกสบายขึ้นทันที สบายสุดๆ ทุกคนที่สั่งซื้อผ่านวิดีโอนี้ได้รับส่วนลดทันที 50% และมีจำนวนจำกัด รีบกดลิงก์ด้านล่างสั่งซื้อเลยครับ